เออ
สวัสดีครับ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 อ้าว
อาคอนเสิร์ตดี อ้าว
อ้าว
เริ่มใหม่
มาคนเดียว
เออ
สวัสดีครับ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 
ฮะแป๊บนึงนะ
ช่องวันยังไม่เปิดไมค์จ้า
เออโทษครับผมเหรอ วะ
ระวังคว่ำระวังคว่ำ
บอกก่อนละคุณต้องหยุดก่อนละ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้สวัสดีครับ
เอาวันนี้ผมหล่อนะเราอ่ะ
อะไรครับ
เออผมหล่อนะเราวันเนี้ย
ตัดผมแล้วหล่อไหม
เออ
ยอดยอด
พูดไปผมหล่อทุกวัน
เฮ้ยแต่ตรงนี้หล่อก่อน
ตรงนี้หล่อไหมครับขอบคุณครับ
เออ
เดี๋ยวมีนัดตัดพรุ่งนี้เลย
เจมีไนน์ตัดตรงนี้ด้วย
อะไรนะ
แล้วพรุ่งนี้เจมีไนน์ตัดแล้วนี่ไงเปลี่ยนทรง
เดี๋ยวรอจับใบดำใบแดงพอดี
โอ้โหต้องเอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะโอเคนะคุณพร้อมไหมครับ อ่ะไปนะครับอ่ะ Run the World คอนเสิร์ตสำหรับโฟร์ทเจมีไนน์เป็นวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผม วันนี้นะครับเป็นวันแรกครับสำหรับคอนเสิร์ต Gemini Fourth Run the World Concert ครับยังไม่เริ่มตอนนี้ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นไหมเพื่อน
อ่า
ตื่นเต้นมากครับ เมื่อกี้เป็นการเป็นแฟน fan benefit ก่อนครับ ก่อนคอนเสิร์ตครับ ก็ได้รับแรงเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ พร้อมมากตอนนี้อยากโชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
มันมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคอนเสิร์ต
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี
นี
เรา
่
่
เห็นว่าโค้งสุดท้ายสองอาทิตย์คือซ้อมกันเข้าห้องซ้อมกันหนักหน่วงมาก
ซ้อมกันหนักมากครับอ่าซ้อมเหมือนเป็นพนักงานตึกแกรมมี่เลย
เออเออเออ
เข้า
แบบ
เออ
ตึกใช่ไหม
มาตั้งแต่เช้าเลิกดึก ๆ เลยครับ
กินนอนที่นั่นเลยหรือเปล่า
ใช่กินนอนที่นั่นเลยครับ
จริงๆระหว่างที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันยังมีความหนักใจยังไงบ้าง
สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเหรอ หนักใจอ่ะก็หนักใจเครียดมากครับ บอกตามตรงว่าเครียดมาก เพราะว่าอยากทำให้โชว์ทุกโชว์มันสนุกเลยครับ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เครียดแล้วปล่อยวางแล้วรอไปสนุกกับแฟนๆดีกว่าเออเขาน่าจะรอดูโชว์ของพวกเราอยู่ครับ
อ่า อ่ะเจมีไนน์ว่าไงบ้าง
อืม ระหว่างซ้อมเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ซ้อมเป็นยังไงบ้างเหรอครับโอ้ซ้อมซ้อมก็หนักครับซ้อมหนักแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมีทั้งซ้อมเต้นซ้อมวงซ้อมเอ่อเรียกว่าซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยครับกับเอ่อทางครูแล้วก็ ก็อยากทำทุก part ให้ออกมาได้ดีครับทั้ง part ที่เราอยากจะให้คนดูร่วมสนุกด้วยหรือว่า part ที่เราอยากทำโชว์ให้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากเห็นว่าซ้อมหนักจนเราเองก็ขาเจ็บอีกคนนึงก็มีรอยช้ำที่แขนเออ
นะครับ
เห็นว่าซ้อมหนักคนนึงเจ็บขาเนาะคนนึงก็มีรอยเออ
<laughs>
อ๋อ
ช้ำที่แขนอะไรอย่างเงี้ยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากครับก็เป็น
อืมอืม
acting เฉยๆครับ
อืม
ฮะ
เอ้า
ฮะ
acting
หยอกหยอกหยอกก็เป็นความทุ่มเทของเราแหละเออใช่เราทุ่มเทขนาดนี้เพื่อทุกคนครับ
อืม
ก็
อืม
มาดูกันมาดูกันแบบแบบ
ใช่ใช่ใช่
live streaming ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับเออเผื่อไม่รู้
อืม
เออ
เรียกว่าตอนนี้ร่างกาย
มัน
จิตใจพร้อมเต็มที่
พร้อมมากครับพร้อมมากครับ
เออเออ
เออแล้วใน part คู่เป็นยังไงบ้างตอนซ้อมกันแล้วมันยังไงบ้างความพิเศษ spoil นิดๆหน่อย
อ่า part คู่ก็จะมีหลายหลายแนวหลาย mood เลยครับแบบเดือดๆก็มีแบบหวานๆก็มีครับใช่อยากให้รอติดตามไม่อยาก spoil เยอะ
อื
ฮึ
อืม
ม
ฮ่าฮ่า
part เดี่ยวของแต่ละคนล่ะดุเดือดขนาดไหน
นี่ยังไม่ไม่
อะไรครับ
part เดี่ยว
part เดียว
เดี่ยวแต่ละ
ของแต่ละคนเดือดขนาดไหน
อาจจะไม่เดือดก็ได้อาจจะน่ารักก็ได้ก็จะไปรู้
เออ
อ่า
อ่าไม่รู้
แต่ดูจากสภาพที่เห็นตามร่างกายของคุณโฟสน่าจะไม่ไม่น่า
เออ อืม
มันน่าสะบักสะบอมมากกว่าน่า
รักนะ
ไม่บอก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 เออ
รัก
เออ
อ่ะของเราเป็นอะไรกับของโฟร์เป็นไง
แต่
part เดียวนิดนึง
ไม่บอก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 
พอศูนย์จุดศูนย์
ไม่บอกไม่บอกไม่
อ่ะข้ามโฟร์ไป
อ่ะ
บอกไม่บอก
อ่ะ
เอาเอามาเจมีไนน์ก็ได้เจมีไนน์ก็ได้มาโพสไม่บอกแล้วต้องอาเจมีไนน์ละ
แล้วเจมีไนน์อะคะ เห็นว่าเก็บเก็บ เออไม่ใช่
อ๋อ
ความคาดหวังอยู่ที่
พาเจมีไนน์
คือ
เราแล้วนะ
เห็นว่าเก็บ
คือหวังว่าผมจะบอก
อ่า
อันหนึ่ง
ไม่
ไม่ใช่
จุดห้านิดนึงนิดนึงนิดนึง
บอก
ไม่บอก
ไม่เห็นว่าพา
มันมีมันเออมันมีอะไรบ้างของเราของเราเพราะว่าเราค่อนข้างฟุ้งในหัวที่แบบอยากทำนู่น
เออ
มีอะไรบ้างเหรอ
อยากทำนี่
ก็สิ่งที่ผมไม่ได้ทำปีที่แล้ว แล้วก็อยากทำเพิ่มอยู่ปีที่แล้วก็มีในปีนี้ครับ ก็อยากเต้นก็ได้เต้นเยอะขึ้น แต่ก็จะมีช่วงพักไปบ้างเพราะว่าผมผมขาเจ็บแล้วเนาะ เพราะว่าเออก็ซ้อมแล้วก็เออก็จะมี part โชว์ที่อยากทำ production ให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นเออเรียกว่าอะไร จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะ
เนี่
เออ
โอ้โ
ไม่แต่
ย
ห
เห็นว่า part เดียวของคุณคุณเก็บความลับไว้มาก
อืม
เก็บความลับไว้มากเหรอ
เออ
อ้าวก็เขาไม่ให้ผม spoil อ่ะ
เออ
เออ
อ่ะไม่งั้นโฟร์พูดแล้วกันของเจมีไนน์เป็นยังไง
เพราะ
เออเขาไม่ให้เจมีไนน์
อะไรอ้าว
เออ
spoil ฟู spoil ได้
ผมไม่รู้
เออ
เออ
เอาจริงผม
เมื่อกี้ run through ครับเราก็เรา
ผมไม่เคยเห็นของโฟร์ทเลยนะ part เดี่ยวอะเพราะว่า part เดี่ยวของโฟร์ทผมก็เตรียมตัวอยู่ข้างล่างเวที
เออ
อ๋
อะไรเงี้ย
เอ
อ่
อ
อ
เออผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
า อย่างเงี้ยเป็นปะล่ะ
อืมฟ้าใสมากพี่เชื่อ
จริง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 
โอเค
แต่เจมีไนน์เคยบอกว่าโฟร์จะเลื้อยใส่หน้าคอเข้าไปเลยนะ
อะไรนะครับ
เจมีไนน์เคยบอกว่าโฟร์จะเลื้อยใส่หน้าหอ
เลื้อยใส่หน้าฮอเหรอ
เฮ้ยอะไร
เลื้อยเลื้อย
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 เลื้อย
เวฟอะเวฟ
แบบเออ
เออตั้งแต่หน้า
โชว์ step ไป
อ๋อ
หอ
ตั้งแต่ละ
ไม่เลยครับเป็นคนครับไม่ใช่ง
เอูอมันไงล่ะ
อ่ะ part แขกรับเชิญล่ะ
อ่าเกณฑ์เกณฑ์รับ
พาแขก
เออ
เชิญ
อ๋อพาแขกรับเชิญก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
spoil ได้ไหมคะ
อ่า
ก็จะมีทั้งแขกแขกรับเชิญในค่าย
อ่า
แล้วก็แขกรับเชิญนอกค่ายด้วยครับใช่
อ่า
ใช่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 
แสดงว่าคือสองวัน
เหมือนไหมเหมือนไหมแขกรับเชิญเหมือนไหม
สองวันไม่เหมือนกันครับ
อ่า
วันแรกเนี่ยเป็นใครแล้วอีกวันหนึ่งก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
อ่ะไม่งั้นถามการเลือกแขกรับเชิญที่ไปที่มา
อ่า
นะ
ความสัมพันธ์กับเราคือยังไง
ที่ไปที่มาเหรอครับก็ความชอบส่วนตัวล้วนๆ
อืม
<laughs> ใช่ครับก็ชอบแล้วก็ติดตามแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าถ้าทำโชว์ด้วยกันมันจะออกมาดีครับ
เออ
ก็เลยเลือกคนนี้มา
เพราะว่าเขาอยู่ไหมว่าว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนค่อนข้างทายว่า guest ของเราเป็นใคร
เขาทายว่าใครบ้างไหนพูดสิ
อุ๊ยพูดได้หรอ
พูดได้เหรอ
แล้วก็พี่ลองพูดมาเดี๋ยวผม
อ่า
อ่ะเขาก็พี่พูดไปของคุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวดู reaction ผมแล้วกัน
อ่ะของโฟร์อ่ะของโฟร์เป็นมาร์ค
มาร์ค
ฮะ
มาคริส
มาร์คมาร์คไหน
มาร์ค
มาพาคินเหรอ
มาร์ค
มาร์ค
เอามา
มาร์ค
ปาริน
มากิน
เออมาคริส
ย้อน โอ้ย
เพื่อ
โอ้โหมานะ
มานะ
โอ้ยหลุดเลยอ่ะ
มาก็มาละ
มาพาคินน่าจะมาดู
อ่
อ่า
อ่า
น่าจะมาดูอย่างเดียว
า แล้วมาร์คคริสอ่ะ
อ่าแล้วมาคิสอ่ะ
อะไรครับ
มาร์คคริสอ่ะ
มาคริสอ่ะ
ไม่รู้เขาวันนี้เขาจะมาดูหรือเปล่า
อ่
อ่า
แต่วันนี้ชวนเขา
า
เขาจะดูได้ไงเขาอยู่บนเวทีกับเรา
มาดู ไม่วันนี้เขาชวนเขามาดูไง
อ่
อ๋อ
อ่า
า อ๋อแล้วพรุ่งนี้ถึงชวนเขามาไอ้นี่มา
เออเขาบอกวันนี้
พรุ่งนี้ถึง
ขึ้น
วันนี้เขาไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่ามีงานแล้วผมก็ชวนเขามาดู
ขึ้น
อ่
เออ
คือดูวันนี้ขึ้น
า
จริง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 
พรุ่งนี้
ดูวันนี้ขึ้น
อ่ะส่วนของเจมีไนน์
อ่า
พี่ไม่กล้าเดาเลยอะกลัวเขาไม่มา
เออ
ใคร
เออ
ตัวเจมีไนน์ล่ะ
แขกเราไง
แขกผมอ่ะพี่ลองทายมา
เออเลือกยังไงเลือกยังไง
ไม่
พี่ลองพี่ลองทายมาดูอ่ะ
ไม่เห็นว่าแขกคนแขกหนึ่งในแขกของคุณเป็น
ครับ
คนที่คุณใฝ่ฝันหา
ใคร
อืม
อยากที่จะร่วม
ใฝ่ฝันหาเลยเหรอ
เอออยากจะร่วมงานกับเขา
ร่วมงานอยากร่วมงาน
ผมอยากร่วมงานกับ ใครบ้างเหรอ
อ่า
อ่า
บรูโนมาอย่างเงี้ยจองกุ๊กอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเขา
เอาเอาแล้ว
เขาจะมาปะ
บินมา
เอาแล้วเอา
เราจะเราจะสายร้องหรือสายแดนที่จะอยากที่เรา
ฝัน
อะไรนะครับอยากสายร้องหรือสายแดน
อยากจะได้เราอยาก เออ
โหก็อยากทั้งคู่นะเพราะว่าก็อยากอยากเรียกว่าอะไรอ่ะอยากลองทั้งคู่เหมือนกันว่าเออจะอะไรไปได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีไหมมีชื่อไหม
อ่า อ่า อ่ะ
มี
มีแต่
ใช่ไหน
มีอ่ะ
ไม่อยากพูดดีกว่า
อ๋อไม่พูดดิ
พี่พูดได้ไหม
ดีแล้วไม่ต้องพูดอะไร
อ่ะ
เฮ้ยเราไม่ใช่คนจริงนี่เฮ้ย
คำตอบมันจะได้แล้วนะ
เออเออ
เอ้า พี่ยังไม่พูดชื่อมาเลย
เอ้ย
เออ
ให้พูดได้ไหมหรือว่าให้ไปดู
ไอ้พูดไอ้พูด
พูดได้ไหมพี่จี้
เวที
เออ
แสดงว่า
<laughs> ไม่ได้
พูดพูดแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
สองวันก็คือเบิร์นเลย
เออ
เออ
พูดเหมือนรู้เลยรู้จัก
เออรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เรา
นิสัย
เลย
เก่ง
ดูโฟสเหมือนอยากพูด
ไม่ดี
เออ
ไหนไหนมีแบบตัวตัวตัวหน้าอักษร
อ่ะ
อักษรย่อจอจาน
จอจาน
เจมีไนน์อะ
อ่า
ฮะอะไรงง
อ๋อน้อง
อ่ามีข้างหลังข้างหลังก็บอกว่าเจฟคาร์เตอร์
อ่า อ่าพอ
อ่ะ
เนี่ย
เจฟซัตอนนี้เขาโปรโมทหนังอยู่ครับ
อ่
อ่า
น้องจุ๋งน้องจุ๋ง
า
<laughs> น้องจุงจุงอาเชนไง
น้องจุ๋งอาเชน
อ่าจุกอาเซียน
เออ
อ่
นะ
เหนื่อย
เอา
า
จัง
งี้ถ้าให้พูดถึงสามไปสามคำให้กับแขกรับเชิญที่มาในวันนี้หน่อยเพื่อเผื่อแฟนๆที่แบบ
เอาวันนี้นะเอาวันนี้
เอาวันนี้ใช่ไหม
อยากซื้อบัตร stream
เอาวัน
เอาวันนี้
ใช่
นี้ก่อน
อ่ะเอาของคุณก่อนของคุณก่อน
เขาจะได้ซื้อบัตร stream เรา
เออ
สามคำลูก
สามคำอะครับ
เอาแค่เกสโฟร์ก่อน
อ่าเดือด นะ
อ่า
เออเดี๋ยว
เดือด
เดือด
นะคะ
นะครับ
นะครับ
เดือดนะเดือด
สงสงสัย
เดี๋ยวนะครับอ่ะโอเค
โอ้ย
สงสัยเป็นน้ำ
ฮะ
เดือดเลย
สงสัยเป็นนาง
ดีแต่มันไม่บอกเป็นไฟ
อ่ะของของเจมีไนน์ลูก
เดือดนะครับเดือดนะครับ
ของผมเหรอครับ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เอ่อ ฮอต
อืม
นะครับ
นะครับไม่ได้แล้วลูก
นะครับ
ฮอต
นะคะ
นะคะ <laughs> ร้อนแรง
เออ เออ
อ่า เอา
แล้วของพรุ่งนี้อะค่ะ
มา
ของของพรุ่งนี้เหรอครับ แซบจัด
เออ
อ่า
อ่ะของโฟร์ลูก
ตายละ
อ่าคนคิดละ
จำได้ไหมพรุ่งนี้เรามีแขกเป็นใครอะ
พรุ่งนี้ใคร
อ่า คาด
ฮะ
ถึง
เข็มขัดไว้ดี
เอออ๋อยิ้มยิ้มยิ้มถึงตัว
คาดเข็มขัดไว้ดีๆ
อ่า
เออ
อ่ะมันชื่อว่า The Run the World Concert เนาะ
Run the world
เออเราจะพาไปกี่ทวีปเนี่ยเราจะพาวิ่งไปกี่ทวีปเนี่ยมันต้องทั่วโลกนะ
ค่ะ
ๆอ่าไม่ได้พาวิ่งไปกี่ทวีปพาวิ่งไปในเขาเรียกว่าโลกของเราครับ
อ่
อ่
อ่า world
า
า
นี่คือโลกของพวกเราทั้งหมดทุกคนครับโลกของเราก็จะมีแบบเออครอบครัวมีเพื่อนแล้วก็มีเนี่ยมีแฟนคลับทุกคนครับใช่เดี๋ยวเราจะพาไปท่องโลกของเราว่าโลกของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
โฟร์จะเอาแม่ขึ้นเวทีเหรอ
อ่า
เออ
อะไรครับ
เออ
เจมีไนน์จะเอา
เพราะเมื่อกี้บอกว่ามี part ครอบครัว
เออจะเอาแม่
พา
คือเอาแม่
ขึ้นไป
ครอบครัว
ขึ้นเวทีเหรอ
เจมีไนน์จะเอาคุณกิตติขึ้นไปด้วย
เออ
ครอบครัว จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อ่าเรา
เรานึกว่าจะเอาขึ้นไปด้วยเพราะเขาเป็น
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยเถอะยายปุ๋ยเนี่ย
เออ แกยัง
ขายของอยู่ข้างนอก
ใครคอยอยู่ข้างหน้า
อ่า
ดังของเราแล้วนะ
ขายเสื้ออยู่ขายเสื้ออยู่
เออ
เออ
จริงๆจริงๆอยากเคยมีความฝันไหมว่าเออ
เอออยากเอาแม่ขึ้นไป
อยากเอาแม่ขึ้นไปเพราะว่าเขาก็เป็น
อยากเอาแม่ขึ้นไปแจม
ก็อยากก็บอกก็ถามเลยแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตไหม
เออแม่ตอบว่า
เออ
เขาบอกไม่เอาจะขายของ
อ่า
อ่าถ้าอยากเจอแม่ปุ๋ยนะครับวันนี้อ่าเป็นไม่ใช่เป็น
โห
guest โฟนนะครับ
เออ
แต่ว่าอยู่ข้างนอกไปเจอได้
อยู่ข้างนอก
แล้วเจ
อ่าที่บูธที่บูธที่โมเนะได้เจอกันได้
อ๋ ถ้ามานี่กลายเป็นทอล์กโชว์เลยบอก
เออ
เออแล้วเจมี
อ๋อไม่ต้อง
แต่แม่แม่เจมีไนน์ก็เมื่อกี้ก็ฮอตเหมือนกันนะ
ไนน์อะคะ
ของผม
เออ
อ่า
แฟนคลับต่อแถวยาวมากเลย
แม่ผมทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายรูปกับแฟน
ถ่ายรูป
ถ่าย
คลับ
โอ้โ
รูป
อ๋อ
ห
โอ้
โอ้ยเซเลบท่านหนึ่ง งงมากถ่ายรูปอยู่จริงเหรอ
ใช่แฟนคลับเข้าแถวยาว
อ๋อ
คือเขาเขายืน
มาก
ข้างนอกเลยเหรอครับ
อยู่เขายืนอยู่แล้วแฟนคลับเข้าแถวถ่ายรูปด้วย
เขายืนตรงกลางเลยใช่
ยืนกันเป็นเหมือน standee
โอ้โห
แล้วแฟนคลับเข้าแถวแบบเป็นคนคิว
ตา
famous เนาะอันนี้ famous
เลยเออ
เฟมัส
มากเลยเนาะ
เออ
<laughs> ชอบสงสัยเขาชอบ เขาชอบแหละ
เออ แต่แต่
น่าจะแต่งตัวมาสวยวันนี้
แต่ยืนยันว่าสองคนนี้ไม่ใช่แขกรับเชิญเรา
อะไร
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออเออ
แต่จะมานั่งดูในฮอลล์นี่แหละครับ
อ่าแสดงว่าวันนี้ทุกคนก็จะวิ่งไปหาแฟนๆรอบๆฮอเหมือนกัน
เออ
เพราะอย่างปีที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบว่าทั่วถึง
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีเรียกว่าอะไรตรงเกือกม้า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่จะเป็นตรงที่เดินไปหาแฟนคลับได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงยังไงก็ไปหาทุกคนที่ทุกๆชั้นได้แน่นอนครับ
เมื่อวานเห็น
นะ
พวกคุณลองวิ่ง วิ่งไอ้รอบมาแล้ว
ใช่ครับ
ฮะคุณไปเห็นได้ยังไงอะ
เออโอเคแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศบรรยากาศเอออ่ะบรรยากาศได้ได้ลองวิ่งแล้วแบบ
เอาเป็นว่าสมมติแล้วกันสมมติ
บรรยากาศที่คุ้นเคยครับเหมือนเดิม
เออ
ว้าว
เหมือนเดิม ใช่
line up line up เพลงนี้ตกลงกันได้แล้วใช่ไหมสรุป
อะไรครับ
line up เพลงนี้ตกลงกันได้แล้วใช่ไหมว่าใครจะร้องเพลงไหนอะไรยังไง
ต้องต้องได้แล้วแหละ
โอ้ต้องได้สิโห แต่คอนเสิร์ตมาใกล้ใกล้คอนเสิร์ตแล้วได้แล้วครับได้ครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อย่างตอนนี้มันเริ่มห้าโมงคิดว่ามันจะเสร็จกี่โมง
อะไรครับ
spoil เลย spoil คนที่ดูออนไลน์เขาได้ตั้งใจ
ห้าโมงเหรอ
เออเสร็จกี่โมง
เออเสร็จกี่โมง
เสร็จกี่โมงไม่แน่ใจคอนเสิร์ตน่าจะประมาณ
ประมาณสามสี่ทุ่ม
เออสามเออน่าจะรอดูแล้วกันครับ
สามสี่ทุ่มครับ
อาจจะชั่วโมงเดียวเสร็จ
หึ
งงเอาไม่ใช่หลอกหยอกหยอกอย่าอึ้งอย่าอึ้งอันนี้เล่นมุก
เออหรอ
อันนี้อันนี้ benefit น่าจะยาวกว่า
เออ
ยาวกว่าคอนเสิร์ต
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากฝากฝากแฟนๆหน่อย
อ่ะสุดท้ายฝากฝาก ฝากออนไลน์ด้วยแล้วก็ฝากแฟนๆให้ติดตาม
ฝากขายบัตร
ขอบคุณหน่อยค่ะขอบคุณแฟนคลับที่
ขอบคุณก่อนอ่ะขอบคุณแฟนคลับ
ได้ได้
support
ที่
ครับก็เอ่อขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเอ่อทุกคนที่มาดูพวกเรากันทั้ง สอง วันเลยนะครับสำหรับเอ่อ Gemini Fourth Run the World Concert นะครับดีใจมากๆที่เจอทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อหวังว่าทุกคนจะไปสนุกด้วยกันนะครับในอีก สอง วันนี้นะครับ แล้วก็เอ่อสำหรับบัตร Live Streaming นะครับยังมีอยู่นะครับสำหรับทั้ง สอง วันเลยก็ฝากสำหรับใครที่มาไม่ได้ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูออนไลน์แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
หน่อย
อะไรครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากนิดนึงลูก
ครับก็ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็พวกเราเต็มที่กับทุกๆโชว์เลยครับก็อยากให้ทุกคนได้สนุกกันนะครับพวกเราทุ่มเททั้งแรงกายนะครับแรงใจนะครับเพราะว่าพวกเรารักพวกคุณจริงๆนะครับอยากให้
I love you.
อ่าทุกคนสัมผัสถึงความรักของพวกเรานะครับว่าเราจะโชว์อะไรผ่านโชว์ของเราครับผม
อืม
ใช่ครับผม
อาจจะไม่ที่อินเตอร์อินเตอร์หน่อยแฟนอินเตอร์แฟนอินเตอร์เขาดูออนไลน์รออยู่เนี่ยเปิด
อ๋อโอเค
ช่องเน็ตแล้ว
Uh, for international fans, uh, if you can't come here, if you're uh, in another country, please do buy our live streaming tickets through T T M Live for both days, actually. And we're hoping to see you guys. And oh, anyway, thank you for coming to uh, our concert. See you.
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
อินเสิร์ตแล้วกัน เดี๋ยวกล้องกลางก่อนลูก พี่บิ๊กยกมือกล้องไฟลูกกล้องไฟหน่อย
โหกล้องช่องวันนี่
ขยับตัวลูกขยับตัว พี่บิ๊กอย่าไปแกล้ง
เดี๋ยวครับ
ผมจะผม
เดี๋ยวนะคะก็ insert เดี๋ยวค่อย insert ค่อย insert อยู่เดี๋ยวค่อยถ่ายอ่ะถ่ายก่อนแล้วกัน GEMINI โฟร์ทลูกหนึ่งสองสาม อีกทีค่ะ เดี๋ยว